ครับก็พบกันอีกเช่นเคยในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำสีผมนะครับ หลังจากที่เรามีการ cut หรือการตัดนะครับ ในแนวของรองทรงสูงเสร็จแล้วอ๊อดก็มา change color นะครับ หรือการใช้ light blonde นะครับ choco brown นะครับ ความหมายก็คือเป็นลักษณะกึ่งของออร์แกนิก 100%นะครับ ที่สกัดมาจากเม็ดคาร์บอเรียนนะครับ การทำงานหรือความรู้นะครับ หรือการเทคนิคของงาน change color เนี่ยไม่ยากอย่างที่เราคิดนะครับ สีนะครับอย่างที่บอกว่าเป็น light blonde ก็คือเป็นสีน้ำตาลนะครับ choco ก็คือการที่เราใส่สีในกึ่งลักษณะของโคลน เพื่อปกปิดในกึ่งของผมขาวนะครับ ตรงนี้จงเป็นที่มาที่ไปในลักษณะของงาน change color หรืองานทำเคมีหรืองานทำสีในกึ่งของ choco brown นะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดและทีมงานนะครับ ตลอดจน 4 สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ ภูมิใจนำเสนอเทคนิคของงาน change color หรืองานทำสีนะครับในกึ่งของผมชาย <coughs> ตอนแรก <coughs> นะครับเรามีการ cut หรือการตัดตอนที่2นะครับก็คือการ change หรือการล้างในลักษณะของเส้นผมให้สะอาดนิดนึงนะครับ3นะครับก็คือการดูแลหรือปกป้องในลักษณะของปลายผมนิดนึง บางทีบางครั้งการทำเคมีบ่อยครั้ง สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการดูแลหรือบำรุงนะครับ ส่วนการใส่เคมีนะครับ อย่างที่เกิดแล้วว่าเราใช้เป็น light blonde นะครับ choco brown นะครับ การทำงานหรือกึ่งของการใช้ light blonde เนี่ยสีที่มันออกมาสว่างนิดนึงส่วน choco ก็สามารถที่จะปกปิดในกึ่งของผมขาว สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ หลายท่านที่เข้ามาลองศึกษาดูนะครับว่าการทำงานในแนวของผมชายเนี่ยบางครั้งนะครับ เราอาจจะแบ่งหรือลักษณะของการผสมผสานในการทำงาน ความหมายของอ๊อดก็คือการที่แบ่งให้ครีมมันมีลักษณะเนื้อผมที่เหนียวนิดนึงนะครับ ความหมายก็อย่าไปใส่ไฮที่มันเยอะเกินไป ให้ได้ตามขนาดที่เขาต้องการ ส่วนการป้ายหรือการแตะนะครับ บางท่านกลัวจะเลอะ <coughs> ท่านก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของครีม หรือเป็นโลชั่น หรือเป็น oil แตะขอบไปนิดนึง หรือไปใช้เป็นหูหรือสำลีกันนะครับ ส่วนท่านที่มีฝีมืออยู่แล้ว ท่านก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าเต็มๆเลยนะครับทำโดยเต็มๆ การแตะก็คือเราแหวกในโซนของซีกด้านบน ขอบปลายใจแนวในโซนของซีกด้านข้าง <coughs> ตลอดจนถึงด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือหัวใจหลัก สิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือจอนะครับ หรือลักษณะขอบของด้านหน้า ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart ในโซนลักษณะของโหนกผม จุดที่3นะครับก็คือชั้นที่เรียงต่อมา ก็คือจากด้านหน้านะครับมากึ่งกลางหรือลักษณะของการแบ่งเป็นขีดออกมาแล้วเราก็ใช้แปรงจิ้มนะครับหรือเกลี่ยออกมาให้สีเขาออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืน เสร็จแล้วเราอาจจะขยับมาในโซนปีกซ้าย ปีกขวานะครับ เพื่อลักษณะของการกบเก็บในลักษณะของทรงนะครับ การทำงานหรือการเอา color cream หรือการทำสีเนี่ยไม่ยาก ความหมายอย่างที่ออสบอกแล้วนะครับ ว่าการที่ทำไม่ยากก็คือ ครีมเขามีเนื้อผมที่มีเหนียวแน่นอยู่แล้ว แค่เราแตะนะครับ หรือขยับเบาๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะปกปิดในกึ่งลักษณะของผมขาวเขาได้นะครับ ครับเป็นการเรียนรู้ดีกว่านะครับที่ออสสมจิตนะครับดิสปักดีหรือ KTO by Academy นะครับ เอาเทคนิคเอาการทำงาน เอาความรู้นะครับ มาเผยแพร่ 4 ช่องทาง <coughs> TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok นะครับ เพียงแต่แอดเอกมครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูตั้งแต่ตอนแรกคืองาน cut หรืองานตัดในแนวของผมชาย 2 ก็คืองาน change color นะครับ 3 เดี๋ยวเราจบงาน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการเซตการจัดทรงหรือ color cream เป็นลักษณะ choco brown เนี่ยออกมาได้สวยอย่างไรนะครับ ส่วนนะครับทางช่อง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารเอารูปแบบต่างๆ <coughs> มีการ pan มีการแชร์ตรงช่อง Facebook Live Everyday การทำงานในแขนงหรือความรู้ในลักษณะกึ่งของผมหญิงผมชาย บางท่านถามว่ามีความแตกต่างกันไหม ผมหญิงนะครับก็มีเนื้อผมที่ยาวกว่านะครับ บางท่านก็อาจลักษณะของการเว้นโคนไว้ ความหมายของผมก็คือโคนผมเนี่ยเขามีอุณหภูมิหรือมีความร้อนที่สามารถที่จะติดผมได้ง่าย บางทีเราใส่ลักษณะของสี หรือที่มันสว่างหรือชัดเนี่ยเราก็ควรจะต้องห่างไว้นะครับ บางท่านสีอาจจะเป็นปล้องนะครับ ความหมายก็คือ 1 โคนกลางปลาย เราอาจจะใช้แตะในลักษณะของกลางก่อน เพื่อให้เขา smooth หรือมีความกลมกลืนแล้วก็มาเคลียร์ลักษณะของปลายผม ส่วนจบงานแล้วเราค่อยขยี้ของโคนผม อันนี้ก็เป็นเทคนิค <coughs> เป็นการทำงานนะครับ ส่วนนะครับเข้ามาแล้วนะครับออสยังมีตรงช่อง YouTube นะครับหลายท่านเข้ามาแล้วนะครับ อาจจะพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมา อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสมีโอกาสดีกว่านะครับไปศึกษาไปเรียนรู้ที่ปารีสนะครับหรือที่ฝรั่งเศสออสเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานหรือเอาสายงานในกึ่งของเคมี หรือสายของ esthetician หรือลักษณะกึ่งของการทำสีผมนะครับมาเล่าสู่หรือมาแบ่งปันนะครับออสได้มีโอกาสไปศึกษาหรือไปเรียนรู้ที่นะครับหรือเป็นที่ L'Oréal de Paris หรือที่ฝรั่งเศสนะครับอาจารย์นะครับหรือครูบาอาจารย์เขาสอนเลยนะว่า การทำเคมีสิ่งที่ดีที่สุดก็คือควรดูผิวหนัง ความหมายของออสก็คือผิวหนังถ้าเขาเป็นแผลเป็นฝีหรือเป็นหนองทุกอย่างที่เป็นสะเก็ดขาวหรือเป็นลักษณะจุดแดงเนี่ยเราควรจะ stop ไว้นะครับหรือเป็น cancel ไว้ก่อน ไม่ควรทำนะครับควรดูแลหรือรักษาลักษณะของเส้นผม ส่วนผมที่เขามีการ bleaching หรือการฟอกหรือการกัดสีมา ตลอดจนถึงผมเยินอาจจะยืดหรือลักษณะของการทำเคมีต่างๆ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเว้นหรือใช้ตัว repair หรือใช้ตัวปกป้อง หรือใช้ตัวบำรุงเพื่อดูแลหรือปรับปรุงของเส้นผมก่อนที่เราจะลงเคมีนะครับครับเป็นการทำงานดีกว่านะครับที่ออสเอาหลักการหรือการทำงานจากต่างประเทศมาเผยแพร่หรือมาแชร์นะครับอย่าลืมนะครับหลายท่านที่เข้ามาอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube และออสยังมีทางช่องใหม่นะครับน้องใหม่มาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา present หรือ content งานกันได้ทางช่องเรียวเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงานหรือมีความรู้ที่โดดเด่นอยู่แล้วเข้ามาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องหรือแขนงของสายวิชาชีพด้วยกันนะครับเสร็จแล้วนะครับการที่เราเก็บงานหรือการที่เก็บลักษณะของกรอบของทรงนะครับอันนี้เป็นหัวใจหลักจากขอบนะครับที่ออสเกริ่นแล้วว่าสิ่งที่เห็นชัดที่สุดก็คือขอบนะครับขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของโคนผมเนี่ยเราก็มาเก็บหรือมาขยี้อีกทีหนึ่งว่าสีในกรอบออกมาได้ตามที่กำหนดไหมครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจนะครับเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าหรือก้าวต่อไปนะครับในแขนงของสายวิชาชีพหรืองานแบ่งปันหรืองานแชร์เสร็จแล้วเรามาใช้หวีเกลี่ยนะครับหรือเปิดโปร่งความหมายของออสก็คือนะครับการที่เราทำสีไปแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็พยายามใช้หางหวีหรือใช้นะครับแปรงเกลี่ยเพื่อให้ปลายผมเนี่ยหรือลักษณะของลมเนี่ยมีโอกาสเขาเรียกพัดเข้าไปนะอันนี้จะสามารถที่จะเคลียร์หรือปรับหรือการพักลักษณะของศีรษะตรงนี้หรือลักษณะให้สีผมมีประกายความ smooth หรือความกลมกลืนนะครับครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านวันนี้ผมนะครับและทีมงานนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับหลังจากที่เรา นะครับเช้งแชมพูก็คือการสระหลังจากที่เราดูแลบำรุงนะครับหรือหมักผมนะครับเรามาดูนะครับว่าเทคนิคของการดูแลหรือบำรุงนะครับหรือปรับในสภาพของนะครับเส้นผมเนี่ยเราทำลักษณะอย่างไรจบงานเดี๋ยวเรามาดูนะครับสี choco brown นะครับความหมายของออสก็คือเป็น 100 Organic Percent หรือสกัดมาจากเม็ดคาร์บเรียนอันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับที่ออสและทีมงานตลอดจน4สายทางแล้วเอาความรู้หรือเทคนิคหรือการทำงานหรือแขนงของสายวิชาชีพมาแพนหรือมาแบ่งปันสุดท้ายนะครับเรามาเกลี่ยหรือมาไล่ลักษณะกรอบของโครงต่างๆบางครั้งนะครับเราลงเคมีหรือลงครีมเสร็จไปแล้วนะครับต้องยอมนะครับว่าการที่เราทำเคมีหรือลงสีเสร็จแล้วนะครับโคนนะครับอาจยังไม่ smooth หรือไม่กลมกลืนเพียงพอสิ่งที่ดีที่สุดต้องใช้นะครับแปรงหรือหางหวีค่อยๆเกลี่ยแล้วก็มองดูนะครับว่าโคนเขาเนี่ยยังเห็นนะครับผมสีขาวอยู่ไหมถ้าเห็นปั๊บเราก็ใช้แปรงแตะหรือขยี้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 เพื่อให้สีสันนะครับหรือลักษณะของความกลมกลืนนะครับครับเป็นการเอาเทคนิคนะครับเป็น